Teddy สงสัยพี่เขาทำอะไรเหรอลูกอะฮะ สงสัยพี่เขาตกปลาเหรอครับฮะ
แขนสุดโอ้ย
เนี่ยเนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ยเนี่ยต้องกออย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย นี่อะไรวะ รากบัว เท็ดดู Teddy วะเท็ดดู Teddy Teddy ดูพี่เขาตกปลาแล้วลูกเร็ว แรกๆก็หวงนำไปทำมาแล้วแต่เลย ไปดิ ไปดูดิ ปลามันฉลาดเด้อเนาะ มันไม่ได้ว่าจะกินง่ายๆหรอกนะ
ต้องกระโดดเลย
ไม่ว่าจะกินได้กินง่ายๆนะนี่นี่นี่ Teddy อะไรนักหนาวะนะฮะวุ่นวายก็ผักตบเว้ย นี่สนุกก็เกิน
นี่เป็นไตรเอิกมาหมอ
Teddy เดี๋ยวเบ็ดเกี่ยว โอ้ย
ที่จะไล่ใช้ได้ยินที่จะเลง
เดี๋ยวเบ็ดเกี่ยวลูก
ขนาด
นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวเอง เนี่ยโหมีสองตัวนุ่นเอาแม่มันมาปล่อยแล้วว่ะนี่
แผลคือแบบ
ไหม นี่ มันอยู่กับใต้ผักตบอะเต็มเลยเนาะ หอยอะ
ลูกก็รู้เอง
Teddy Teddy เดี๋ยวโดนเบ็ดนะไม่วุ่นวายนะลูกนะ ฮะ วุ่นวายพี่เขาทำไมลูก มามามา มาลูกมามาเล่นผักตบนี่มา กินไหม มันฉลาด
อยากกิน ចូលទីនេះទីកន្លែងប៉ា
Teddy no no นะ no no นะลูกนะ เออเดินอ้อมไปเลยครับ อืม ดีเกิน
ក៏
โอ้ my god ไหนเอามาดูตัวเองตัวเองตัวเองตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยว
อุ้ย เฮ้ยดีได้แล้วได้แล้วไหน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 ดูก่อน
ของมือเลย
เอ๊ได้แล้วโอ้ Teddy ดู Teddy ดู
Teddy ดูนี่ Teddy ดูนี่
Teddy ดูดิ
เฮ้ย Teddy ดูนี่
เอ้ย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  Teddy ดูเออ เอเอ no no นะ no no นะ เออ ได้แล้วเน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 ลูกเอ๊ พี่ก็ได้แล้วหนึ่งตัว เออ Teddy ตื่นเต้นเลยเป็นไงล่ะ ฮะ
ออกลูกออก
ตื่นเต้นเลยครับตื่นเต้นเลยครับตัวใหญ่อยู่นะได้อยู่เนาะตัวเองเนาะ
ครับผม
กำลังกินเลยอ่ะ หลายเดือนแล้วว่ะ ไม่มีปัญญาเอาเว้ย
ครับ
โอ้ยบ่อรูปหัวใจ Teddy หายไปแล้วมันรกก็เกิน โอ้นอนเฝ้าครับนอนเฝ้าอ่ะ นอนเฝ้าพี่ก็เลยนะเออ ได้ไหมครับนอนเฝ้าเลย ห้ามเสียงดังนะนอนเฝ้านะลูกนะ
รู้ว่าใครเอามา มากับอยู่ในกระบะผม
แน่ๆนอนเฝ้าน่ารักจังเลยนะ
បីសៅហ៊ានចាប់ចលេនចាប់ស្ទួយចលេនហ៊ានចាប់ទេអ៊ីចងក់ពោះ។